ถ้าคุณเฝ้ามองความรู้สึกตัวเองในทุกวัน คุณจะรู้เลยว่าในแต่ละวันความรู้สึกต่างกัน บางวันก็สดใส บางวันก็กังวลใจ บางวันก็สบายใจ บางวันก็มีเรื่องให้คิด สนุกดีนะ จับจ้องมองความรู้สึกตัวเอง ใครจะมารู้จักเราเท่ากับตัวเราเองล่ะ จึงเป็นธรรมดาที่ยากจะหาคนรู้ใจเราได้ จิตใจวกวนเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลา เมื่อเรารู้จักตัวเองมากขึ้น เราก็จะเข้าใจคนอื่นมากขึ้นด้วย เราจะคาดหวังน้อยลง เราจะรู้ว่าคนแต่ละคนอารมณ์ไม่เหมือนกัน เราจะอภัยและไม่ถือสากับเรื่องที่ไม่ใหญ่โตอะไร เราจะให้ความสำคัญกับความรู้สึกตัวเองมากขึ้น ไม่เอาความรู้สึกตัวเองไปฝากไว้กับใครหรือสิ่งใด แล้วเราก็จะรู้ว่าความรู้สึกแบบไหนควรเก็บไว้ และความรู้สึกแบบไหนควรปล่อยผ่าน อะไรที่ดีต่อใจก็เก็บไว้ในความรู้สึกให้นานๆ อะไรที่ขุ่นข้องหมองใจก็ปล่อยให้มันผ่านไปอย่าเก็บมาใส่ใจเลยนะ ไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่าการที่เรารู้สึกดีอีกแล้ว